เงินสำคัญแต่ไม่ใช่ที่สุด เงินซื้อความสุขฉาบฉวยได้ แต่ซื้อความสุขที่แท้จริงไม่ได้ เงินซื้อ มิตรได้ แต่ซื้อความจริงใจไม่ได้ เงินซื้อ โอกาสได้ แต่ซื้อเวลาไม่ได้ รวยแล้วทุกข์ไม่เคยมีความสุขไม่เคยสงบ ชีวิตหมกมุ่น ยิ่งมียิ่งโลภ เหนื่อยจนลมหายใจสุดท้าย ยังไม่รู้จักคำว่า พอ รวย แต่ขาด ความรัก มีแต่คนหวังผลประโยชน์ เอาเปรียบปลอกล่อกอบโกย เงินมี มิตรมา เงินหมดเหมือน หมา ตัวหนึ่ง อย่าปักธงว่าเกิดมา เพื่อก้มหน้า หาแต่เงิน ใช้ชีวิตบนความพอดี รวยแบบรู้จักพอ ไม่ดิ้นรนจนทุกข์ ไม่อยากได้จนเห็นแก่ตัว ไม่โลภจนลืม แบ่งปัน เงินสำคัญแต่ไม่ใช่ที่สุด ต่อให้รวยล้นฟ้ามาจากไหน ลมหายใจสุดท้าย ก็แลกไม่ได้ด้วยเงิน